โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะไปเที่ยวแม่สอดกัน ตอนนี้มาเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เต็มถัง สองร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เวลา ห้าทุ่ม เดี๋ยวเราจะ reset trip ก่อน reset trip ตรงนี้นะ จะเติมน้ำมันแล้วก็ reset trip time ด้วย โอเค trip time เรียบร้อย โอ ดี โอ อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะ โอเค วันนี้เรามากับ XMAX สามร้อย เป็นการเที่ยวครั้งแรกที่ไกล ครั้งแรกก็ไกลเลย XMAX ไปลองดูครับว่าเป็นยังไง เป็นทริปแรกของ XMAX นะ ที่เดินทางไกลขนาดนี้ น่าจะประมาณเกือบๆห้าร้อยโลอะรถในปั๊มนี่อย่างเยอะเมื่อกี้ น่าจะไปต่างจังหวัดกันเยอะอยู่วันนี้ วันนี้วันศุกร์นะ คืนวันศุกร์หยุดยาว โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกที โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ปตท.อินบุรี เดี๋ยวแวะกินอะไรก่อน
เราจะรู้อะไรกี่องศาเนี่ย
เออ ตอนนี้กี่องศาแล้ว ยี่สิบสอง
สอง
ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันอินบุรีครับ ตอนนี้ยี่สิบสององศา เที่ยงคืนสามสิบสองนาที
ใส่เข้ามาก็คือ
อืม เดี๋ยวเราออกละ โอ้โอ้ ปั๊มนี่ก็ลื่นจังเลย ปั๊มปตท.เนี่ย โอเคครับ พร้อมลุย เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีครับ ไป ขอขับรถก่อน โอเคครับ ตอนนี้เวลาตีห้ายี่สิบสามนะ หลังจากเมื่อคืนที่เราจอดนอนตรงปั๊ม เราออกมาจากนครสวรรค์
ถึงตลอดยาว
ก็ น่าจะสักแป๊บหนึ่งนะ
ลาดยาว
ออกมาจากนครสวรรค์ไปออกมาจาก
มาลาดยาว
ลาดยาวเหรอ
อืม
เออเออแถว ตอนนี้เราอยู่แถวลาดยาวนะ ออกมาจากนครสวรรค์ ได้สักพักหนึ่งละ ก็มาจอดนอนเมื่อคืนประมาณตีสองครึ่งนะ โอเค ตอนนี้ตีห้ายี่สิบสี่ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบสี่ อุณหภูมิยี่สิบสามองศานะ เนี่ย ตรงนี้นะ ยี่สิบสามองศา โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะ วันนี้ เราไม่ลืมอะไรใช่ไหม โอเคครับ เดินทางกันต่อยาวๆ ไป โอเค ตอนนี้เราพักกินข้าวนะหกโมงครึ่งพักกินข้าวก่อน จะเข้า เดี๋ยวจะเข้าตัวเมืองกำแพงแล้ว หาอะไรกินก่อน นี่ หมูปิ้ง คนละสองไม้ ไปกินข้าวที่ตลาด ก่อนเข้าตัวเมืองกำแพง โอเคครับ ขอกินข้าวก่อน นี่
แล้วสอง
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กำแพงเดี๋ยว ตอนนี้วิ่งมาแล้วสามร้อยสี่โลนะ น้ำมันกระพริบแล้ว เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน ให้เต็มถังก่อน ไปดูว่าจะเท่าไหร่ ก็เราแบกของมาเยอะไงแบกน้ำหนักมาเยอะ ข้าวสารสองกระสอบอะ <laughs> ใช่
มันแล้วมันจะกินน้ำมันเนี่ยนะ มันใช่เหรอ
อ๋อทำไมจะไม่ใช่อ่ะ
มันใช่เหรอ
ก็ยิ่งน้ำหนักเยอะมันก็ต้องกินน้ำมันเยอะสิ
ใช่เหรอ
ใช่ E ยี่สิบ
ใช่
เต็มถังอ่ะ
ที่จะตัดอะไปไปซื้อ
เต็มถังน่าจะสามร้อย โอเคครับเดินทางกันต่อ เติมน้ำมันแล้วถังแรก เติมไปสามร้อยเต็มถัง จัดไปจวดจวด <laughs> จวดจวดเนี่ยจวดจวดเนี่ย ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะ
มันไม่อ้อมใช่ไหมมันต้องมาจบอยู่ตรงนี้ ต้องมาโผล่ตรง มันอ้อมใช่ไหมมันเอา
อ่าฮะ
หนูก็เลยไม่อยากให้เรือไง
แต่เราจะตรงยาวๆเลยทีนี้
ไม่เลย
ตรงเข้าตากเลยไปไปเส้นอำเภอบ้านตาก
ไม่เจอกำแพง
เออ ไปอำเภอบ้านตากใช่ไหมอืม เออสวัสดีครับ
ไปไหนครับ
ไปไหนกันครับพี่
ใหม่ครับ
ครับ
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
ไปไหนกันนะ
อ๋อ แม่สอดครับ การกัดบอกหลังตัดนะครับพี่น้อง นี่ไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตาก ทีรอสู่เขื่อนภูมิพล
พี่อะต้องไปเขื่อนภูมิพลนะทางจังหวัดตากอ่ะ แต่ว่าเราจะไปบ้านตากมันไม่ไปตากยาวไง
อ่า โอเคตอนนี้เรามาถึง แยกที่จะไปแม่สอดแล้วนะ ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้จะไปแม่สอดนะแต่เราแต่เราไม่ไม่เลี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะตรง ตรงไปเข้าบ้านตาก ไปอีกเส้นหนึ่ง อ่าใช่ เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะไปแม่สอดนะ
มีสะพานไม้อะ
นี่เป็นแม่น้ำปิงนะ อือ
สองร้อยปีจริงๆด้วย
อ๋อ
มีพี่น้องเยอะมากเลยอ่ะดูดิ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองตากนะครับ จะมาไหว้ เอ่อ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน นะครับเรา ไหว้จุดธูปเทียนบูชาแล้ว เราไปดูข้างใน โอเคเมื่อกี้เรามาไหว้ตรงนี้แหละ โอเคครับไหว้เสร็จเดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้ว โอเคครับตอนนี้เราสักการะ อะไรนะ <laughs> พระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไป แม่สอดไอ้แม่ละมาดใช่ไหม
เออบ้านตาก
บ้านตาก
เส้นแม่ละมาด
เส้นแม่ละมาดเออ ไปบ้านตากแล้วก็ แม่ละมาด เออแม่สอด
ไม่ว่าเหรอ
ไม่แวะไม่แวะ
ยาวปะ
อืม เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะเลียบริมแม่น้ำปิงไป เข้าบ้านตาก แล้วก็จะไปเข้าเส้นหนึ่ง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 เจ็ดห้าเออหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแหละถ้าจำไม่ผิด
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด อ๋อโอเคตอนนี้เราอยู่แยก โรงเรียนบ้านตากนะครับ เดี๋ยวซ้ายเราจะไป แม่ละมาดนะเดี๋ยวซ้ายตรงนี้ อันนี้ไม่น่าจะใช่บ้านตากน่าจะเป็นเมืองตากแล้วแหละใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> โอเคครับเราถึงทางแยกแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายไปเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า โอเคนี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเลี้ยวซ้ายไปแม่ละมาดโอ้ นี่ครับแม่ละมาดแปดสิบห้ากิโลถ้าสองยางร้อยสามสิบ สบายสบาย
นะถึงก็หก
เออ เขาพะวอหกสิบห้ากิโล ไปจวดจวดสบายสบายโอ้
สะพานปูน
ฮะ
เขาเรียกว่าสะพาน
อ๋อ อันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นเขาแล้วนะใช่ไหม
อะไรนะ
รู้สึกว่าจะขึ้นเขาแล้ว
เออใช่ใช่
อ๋อวัด วัดพระธาตุ วัดพระบรมธาตุโอ้ สาธุ โอ้เปิดไฟเลี้ยวลืมปิด โอ้อย่างสวยเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปไหนครับพี่
รักกันเนี่ย
ไปโอเคแวะชมวิวแล้วครับตอนนี้เวลา อุ้ยรถมารถมา โอเคครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบหกนาทีนะ อุณหภูมิยี่สิบองศานะตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ยี่สิบองศาเลย แวะชมวิวระหว่างทางก่อนครับ ไปลุยต่อ โอ้มีน้ำตกด้วย
เออทำถนนใหม่
โอ้ ตรงนี้ทำถนนนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดินสไลด์
อืม
เห็นไหม
ถนนขาดเลยอ่ะดูดิ
ถนน
อืม เนี่ยดินสไลด์ถนนขาดเลย ตอนแรกนึกว่าเขาทำ ถนนนะไม่ใช่นะ ดูครับนู่นโอ้โห อันนี้ได้ผ่านได้ทีละคันนะ ก็ค่อยๆไปโอ้ แล้วผมจะไปจะได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเบาเบา ปึ๊บปึ๊บโอเค
ค่ะเป็นที่แบบ เยอะมากเลย
อืม ตอนนี้เราใกล้ถึงขุนพะวอแล้วครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย หมูดำหมูดำหมูเฮ้ย หมูหมู
มันก็เป็นของแม่
ฮะ
มองดูของ
เขาขนไปไหนอ่ะ เขาขนหมูไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
เขาขนหมูไปไหน
ไปขายหรือเปล่า ใช่นะ ถ้าปกติถ้าทุกคนไปมันน่าน่าจะไปขายอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อเขาขนหมูไปขายนะ ถ้าอย่างเงี้ย
เข้าไปอีกตั้งไกล
โอ้
ปิด
ปิดอ้าว
โควิด
อุทยานแห่งชาติขุนพะวอปิดนะครับ ถ้าใครจะมาก็วางแผนดีๆนะ เมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้ ปิดจะปิด โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อ โอเคครับตอนนี้เราถึงแม่ละมาดแล้วครับนี่ นี่เป็นโรงพยาบาลแม่ละมาด ตอนนี้เที่ยงสามสิบหกนะ ถึงแม่ละมาดก็ขับชมวิวมาเรื่อยๆครับไม่ได้รีบ วิวสวยเส้นเนี้ยเส้นบ้านตากแม่ละมาดเรามานะ โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไป อะไรนะไปตลาดใช่ไหม เออตรงนี้เป็นเทศบาล เป็นสำนักงานเทศบาลแม่สอด เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนครับ นี่ โอเคครับนี่
ประจำ
เดี๋ยวเรามากินข้าวร้านนี้ก่อนร้านก๋วยเตี๋ยว โอเคครับตอนนี้เราจอดกินข้าวนะครับแถววัดชุมพลคีรี นี่ จอดกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปดูนี่ร้านก๋วยเตี๋ยว น่าจะบ่ายโมงแล้วแหละ สั่งไว้แล้ว ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย โอเคได้แล้วครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรา เดี๋ยวปรุงก่อนอันนี้ผัก แคบหมูน่าอร่อย อันนี้เด็กดอยบอกว่าอร่อยสุดใน ในย่านนี้ละ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน เออ โอเคครับอิ่มแล้วเมื่อกี้ กินก๋วยเตี๋ยวพิเศษ ชามละยี่สิบห้าบาทเนาะ พิเศษชามละยี่สิบห้าแล้วก็ ส้มตำยี่สิบบาทเนาะ แคบหมูห้าบาท โอเคครับอิ่มแล้วเดี๋ยวไป ซื้อของตลาดเหรอ ไปตรงไหน ทางไหนอะ แม่สอดนะพามาทัวร์ตลาดสดแม่สอด มาแวะซื้อขนมก่อนครับ โอเคเดี๋ยวขอซื้อของก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มาว่ากันอีกที เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับ มาซื้อส้มครับ อันนี้ส้มใส่น้ำผึ้งใช่ไหม ผลไม้เยอะอยู่นะ
เป็นร้านกาแฟเนาะกูเนาะ เท่าไหร่ เจซูเบลกูเนาะ อ๋อเอจีจียาเด้
อ๋อให้เขาซ้อนถุงให้โอเค
เจซูเบกู ฮะ เจซูเบกู เดี๋ยว
เอา ใส่กระเป๋าครับ
ถูกแป๊บนึง
ไปไหนต่อ
ไปดิไป
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง แม่สอดแล้วนี่
เดี๋ยวเพื่ออัดวิดีโออีกแล้วนะ
ที่พักเรา
นี่เหรองานการพี่เนี่ย
นี่ครับ มาถึงแล้ว วิ่งไปประมาณห้าร้อยห้าสิบโลอันนี้แวะไป เที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยู่ มาถึงประมาณหกไอ้สี่โมงพอดี มาถึงสี่โมงเย็นพอดี ดูครับนี่ นี่แล้วก็ตรงนี้เลย นักรบย่อมมีบาดแผล ชิบหาย นี่ปึ๊บเป็นรอยข่วนเลยปึ๊บยาวเลย นี่ นิ้วเลย ไม่เป็นไร นี่ครับสภาพรถสภาพที่มาถึง นี่อันนี้น้ำมันเครื่อง ก็ดำขึ้นมานิดนึง นี่เบรก ไว้ใช้เบรกอะโอเคอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะกางเต็นท์ตรงนี้ นี่ใต้ต้นมะขามเลย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีภารกิจอะไรเดี๋ยว อัปเดตให้ฟังอีกทีครับ